ไม่ที่เป็นเช่นที่ว่านี้ นะครับ อยากจะให้นึกถึงบรรยากาศก่อนที่จะลงมือกัน กับเมื่อหลังจากลงมือแล้ว ผมว่าผลที่ได้รับมันน่าจะ นอกจากไม่ดีขึ้นแล้ว ก็ยังแย่ลงประมาณนั้นหรือเปล่าครับผมเองฝั่งความรู้สึกฝั่งล้มฝั่งลุงก็ ไม่สู้กับบุคคลที่ได้รับโดยตรง เป็นไปได้ไหมที่ลุงพูดอย่างเช่นที่ว่านี้ เชิญครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
หนูหนู หนูเครียดมากเลยค่ะ
เข้าใจคำว่าเครียดครับเข้าใจเข้าใจมากเพราะมันเร่งรัดเหลือเกินสูญเสียเยอะเงินทองก็แม้ว่าจะเบิกได้มันก็ไม่ได้เบิกเต็มหรอกครับค่าใช้จ่ายไปมาเท่ากับเท่าไหร่แล้วบุคคลอื่นที่ไปเกี่ยวข้องกับเราเท่ากับเท่าไหร่แล้วเราเคยคิดสูญเสียทางด้านทางด้านในรูปแบบทางด้านเศรษฐกิจบ้างไหมครับในส่วนตัวส่วนครอบครัวไม่ได้คิดถึงกันบอกว่าเบิกได้นั่นเองคำว่าเบิกได้เท่านั้นนะครับมันได้เท่ากับเท่านั้นแต่ผมบอกว่าการสูญเสียนอกเกินไปกว่าการเบิกได้มันจะมากกว่าคำว่าเบิกได้ด้วยใช่ป่ะครับ
ไม่ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
อืมโอเค อืม
แต่ว่า คือภาวะจิตใจกับร่างกายหนูนี่หนูนี่แบบ คือเหมือน ยังไงนะคะคือหนู เหมือน คือนึกถึงแต่ความตายอะค่ะ
น่าแหละผมรู้ว่าคุณจะบอกว่าเหมือนกับตายทั้งเป็นหรือว่าจะจะตายทำนองเนี่ยถูกต้องครับ
ใช่ใช่
ถูกต้องครับคำนี้
ลุงรู้
ลั่นมาจากปากเลยอย่าไปวอรี่เพราะว่ามันถึงตรงนี้แล้วพยายามปลดปล่อยครับคุยกับลุงคุยแบบปลดปลดปล่อยนะครับ ไม่ใช่ตอกย้ำนะครับ นะนะนะ อ่า คุยกับลุงขอให้มีคำว่าบรรยากาศของการปลดปล่อยห้ามมีความคิดว่าตอกย้ำนะครับลุงใช้หลายๆวิธีในการที่จะช่วย นะครับ สุดท้ายเลย รวมและหลงจ้อง ทุกอย่างในร่างกายถามว่ามีส่วนดีขึ้นไหมและดีขึ้นประมาณประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมถ้ามันจะมีนะ
อ่า ตอนนี้ที่หนูที่หนูมึนหนูหนูจะมึนแบบมึนตามใบหน้าเนี่ยหนูรู้สึก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะลุงงอ
ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นค่ะแต่ว่า
โอเค
มันก็อาการที่มันพอดีก่อนที่หนูจะคุยที่หนูจะโทรมาคุยกับคุณลุงอะ หนูถูหนูทานยาแก้ปวดปลายประสาทอะตอนหกโมงเย็น ยามัน มันเริ่มมัน มันก็ยังมีอาการอยู่ทีนี้หนูไม่อยากใช้ยาเยอะค่ะเพราะยิ่งระยะหลังๆเนี่ยหนูมันจะปวดตลอดแล้วพอมันหมดฤทธิ์ยามันก็ปวด
นิดนึง นานแหละโอเครับทราบตามนี้ ถ้าฝั่งผมนะผมบอกว่าเพราะยานั่นเป็นตัวสกัดกั้นพลังงานบริสุทธิ์นี้มันจึงเข้าใน